ไม่มีสมองเหรอรังเกียจณวัฒน์ฟาดเดือดนางงามมิสแกรนด์ไม่มีสมองเหรอรังเกียจดราม่าถล่มบอสกลับ เดือดสนั่นหลุดกลางไลฟ์ณวัฒน์ฟาดเดือดนางงามมิสแกรนด์ไม่มีสมองเหรอรังเกียจเอาชุดเวทีอื่นมาใส่อุ้มทวีพรพุ่งทวิตเตอร์ถล่มกลับบอสหลังเปิดตัวผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสพาเหล่าสาวงามทั้ง 77 คนไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดเกิดดราม่าสนั่นคลิปสุดช็อกขณะบอสณวัฒน์กำลังต่อว่าอุ้มทวีพร พริ้งจำรัสมิสแกรนด์ชุมพรเสียงดังลั่นหลุดกลางไลฟ์ขณะเหล่านางงามกำลังไลฟ์ระหว่างอยู่ที่ห้องอาหาร โดยมีเสียงบอสณวัฒน์เดือดจัดแทรกเข้ามากลางไลฟ์ของบรรดานางงามทำสะดุ้งกันหมด โดยบอสณวัฒน์ฟาดเดือดหนักอุ้มทวีพรด้วยถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงตอนหนึ่งว่าเธอตั้งใจมาทำอะไรที่นี่ใครใช้ให้เธอมาหรือเป็นเพราะนิสัยเธอเป็นแบบนี้สายสะพายไปไหนสายสะพายก็หายเธอไม่มีสมองจริงๆหรือมาสมัครงานบริษัทโคคาโคล่าโดยใส่เสื้อเป๊ปซี่มาสมัครเพื่อให้เป๊ปซี่เอาไปโพสต์อย่างนี้หรือเวทีแกรนด์ไม่ใช่กระจอกอย่าเหยียบย่ำกันแบบนี้จะเหยียบย่ำเท่าไหร่หนูไม่สนใจหรอกแต่จะมาแอบเหยียบย่ำกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะบอกไม่รู้แล้วทั้ง 76 คนรู้ไหมภูเก็ตรู้ไหมทำไมเธอไม่รู้อยู่คนเดียวใส่มา3ชุดไม่อยากสนใจใช้คำว่ารังเกียจรังเกียจก็ยังไม่เข้าใจอีกอยากจะแทรกแผ่นดินนี้แล้ววันวันหนึ่งเข้าใจว่าไม่ชอบด้วยประการทั้งปวงไม่ชอบเลยถ้าเธอจะชอบกันก็ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่อย่าทำแบบนี้ขณะที่ประเด็นดังกล่าวสาเหตุหนึ่งคาดว่าเกิดจากการที่อุ้มทวีพรสวมใส่ชุดแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับนางงามเวทีคู่แข่งระหว่างเก็บตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แฮชแท็กอุ้มทวีพรพุ่งขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นทั้งปมบอสบอกนางงามไม่ให้ปิดไลฟ์ทั้งเห็นใจอุ้มทวีพรมองว่าถ้าคิดว่าผิดไม่พอใจก็ไม่ควรตำหนิต่อหน้าคนหมู่มากขนาดนี้ อาทิ แล้วปกตินางงามใส่ชุดซ้ำกันบ่อยมากเพราะส่วนใหญ่เช่าเอาถ้าเขาใส่เสื้อโลโก้มาอันนี้ถึงผิดไหมเพราะชุดของแองจี้มันก็คือแบรนด์แองจี้ไม่ใช่ของมาทีห้องเสื้ออื่นหรือแบรนด์อื่นยังไม่มีปัญหาเลยนี่อคติส่วนตัวล้วนๆลุงเจ้าของเวทีมาว่าอุ้มทวีพรที่เปรียบว่าอุ้มใส่เป๊ปซี่ไปสมัครงานบริษัทโค้กคือเห็นได้ชัดเลยว่าบูดมากคือเขายืมชุดจากเพื่อนเขาที่